การตรวจภูมิคุ้มกันหลังฉีดวัคซีนหรือหลังป่วยเป็นโรคโควิด ส่วนคนที่ฉีดวัคซีนแล้วอยากตรวจ แนะนำว่าการตรวจภูมิคุ้มกันส่วนใหญ่จะเป็นการตรวจจากเลือดนะครับ จะมีการตรวจอยู่ 2 วิธี วิธีแรกก็คือการตรวจ neutralizing antibody หรือ NAB ที่เรียกว่า NAB นะครับ อันนี้ผลที่ได้ออกมาจะรายงานผลเป็น inhibition percent หรือเปอร์เซ็นต์การยับยั้งการติดเชื้อของเซลล์ในร่างกายเรานะครับ ซึ่งไม่สามารถบอกได้ว่าตัวเลขนี้สายพันธุ์ไหนจะเหลือเท่าไหร่ การตรวจใช้เวลาค่อนข้างนาน แล้วก็เหมาะแก่การทำวิจัยเท่านั้นครับ วิธีที่ 2 คือการตรวจ Antibody IgG Spike Protein ของไวรัส SARS-CoV-2 หรือโรคโควิด อันนี้ตรวจจากเลือดเหมือนกัน จะใช้เวลาตรวจที่สั้นกว่า ถ้าเลือดไปถึงแลบแล้วจะใช้เวลาแค่ประมาณครึ่งชั่วโมง การตรวจจะบอกปริมาณภูมิคุ้มกันในเลือดออกมาเป็นตัวเลขเลย ซึ่งก็จะมีค่าการแปลผล แต่ยังไม่มีตัวเลขที่แน่นอนที่จะมาเป็นจุดตัดว่าถ้าภูมิคุ้มกันลดลงเหลือเท่าไหร่ควรฉีด booster dose หรือภูมิคุ้มกันสูงแค่ไหนถึงเพียงพอ และสิ่งสำคัญก็คือการตรวจ Antibody IgG Spike Protein นี้เป็นตัวเลขภูมิคุ้มกันต่อเชื้อสายพันธุ์อัลฟาหรือสายพันธุ์อังกฤษเท่านั้นในเบื้องต้น การตรวจเนี่ยถ้าติดเชื้อโควิดมาแล้ว แนะนำให้ตรวจหลังติดเชื้ออย่างน้อย 2 สัปดาห์ ซึ่งบางคนก็อาจจะกักตัวอยู่ หรือว่ากำลังรักษาอยู่ ยังไงรอให้หายก่อนแล้วค่อยมาตรวจก็ได้ครับ ส่วนคนที่ฉีดวัคซีนแล้วอยากตรวจ แนะนำว่าฉีดวัคซีนให้ครบคอร์สก่อน จากนั้นเว้นระยะอย่างน้อย 2 ถึง 4 สัปดาห์ค่อยมาตรวจ จะสามารถแปลผลได้ดีที่สุดครับ หลังจากนั้นสามารถตรวจซ้ำได้บ่อยเท่าที่ต้องการ แต่อยากให้ตรวจซ้ำเป็นระยะเวลาตามนี้ครับ 2 สัปดาห์ 4 สัปดาห์หรือ 1 เดือน 3 เดือน และ 6 เดือน ซึ่งเกณฑ์การตรวจนี้อ้างอิงจากการตรวจในงานวิจัยเลยนะครับ แต่ถามว่าแนวทางการตรวจซ้ำมาตรฐานตอนนี้ก็ยังไม่มีเหมือนเดิมครับ